สวัสดีจ้า วันนี้เหมือนเดิมของเข้านะคะ ปุณ รีวิวของเหมือนเดิมก่อนส่งให้ลูกค้า เดี๋ยววันนี้ ไปหลายรุ่นแล้วเหมือนกัน นะคะ แล้วทีนี้เดี๋ยวอันนี้มาถึงคิวชุดหมี ชุดหมีรุ่นนี้เลย คุณอาจจะไม่ได้ถ่ายภาพนิ่งให้นะคะ ในส่วนของชุดหมีเพราะว่ามันมันใหญ่โตมาหึมามาก เพราะว่าไซส์วันนี้เอาไซส์ L มารีวิวเนาะสีสวยมาก สีสีน้ำเงินสดอะ แขนยาวนะคะ อ่า รายละเอียดของกระเป๋า กระเป๋าด้านหน้าเป็นตีนตีนตุ๊กแกเนาะตีนตุ๊กแก ซ้ายขวา อ่า นะคะ ส่วนฝาเสื้อก็มีตีนตุ๊กแกให้ อ่า แล้วก็ซิป เดี๋ยวคุณรูดให้ดู ประมาณนี้อ่าด้านในนะคะ เห็นพร้อมกันจ้า แสงแสงจ้ามากเลยเปลี่ยนมุมอีกแล้ววันนี้
ตีนตุ๊กแกเหมาะสำหรับช่างยนต์ใช่ไหมจะได้ไม่เออสี
เออ เอ่อคนข้างๆบอกว่าตีนตุ๊กแกอย่างเนี้ยเหมาะกับช่างช่างยนต์เนาะเพราะว่าบางทีอ่ะเหมือนเวลาลูกค้าสั่งแบบงานเคาะพ่นสีอย่างเนี้ยถ้าเป็นซิปอย่างเนี้ยมันจะมีการขีดข่วนรถได้ง่ายนะคะก็จะเป็นรอยอ๋อ ตัวนี้ช่างช่างช่างยนต์ แต่จะเอาไปเป็นช่างประปาช่างอะไรก็ได้หมดนะคะ อ่าตัวนี้มีกระเป๋ากระเป๋าเข่าด้วยด้านข้าง นะคะกระเป๋าเข่าแต่ว่ามันจะไม่มี ไม่มีตัว เขาเรียกเขาเรียกอะไรคล้ายๆกระเป๋าอาร์มอะตัวนี้อ่ะมีแบ่งแบ่งเป็นสองช่องเนาะ ใส่อุปกรณ์เครื่องมือได้กระเป๋าข้างอ่ะ ซ้ายขวาอ่ะกระเป๋าอีกข้างหนึ่งเข่าเหมือนกัน จะมี รายละเอียดเยอะขึ้นประมาณนี้นะคะเป็นตีนตุ๊กแกแล้วกระเป๋า เอ่อมีเย็บ อ่าเพิ่มช่องกระเป๋าขึ้นมาอีกสาม section นะคะ อ่าแล้วมีกระเป๋าตรงไหนอีก อ่ากระเป๋าหลัง นะคะกระเป๋ากระเป๋าหลังสะโพกช่วงสะโพกตรงนี้ แล้วตรงอันไอตัวนี้ไม่มี เป็นกระเป๋าเปิดตัวนี้เป็นกระเป๋าปิดก็เหมือนเดิมด้านหน้าจะมีตีนตุ๊กแกให้นะคะเดี๋ยวคุณแกะให้ดูอ่าประมาณนี้นะคะส่วน ส่วนกระเป๋าข้างมีไหมอ่าเดี๋ยวปุณหาก่อนเพราะลูกค้าเห็นพร้อมปุณเลยตัวนี้เข้ามาปกติถ่ายภาพนิ่งไว้ให้อ่ากระเป๋าข้างมีนะคะอ่าความลึกประมาณนี้เลย อ่าแล้วด้านอีกฝั่งหนึ่งมีไหมเอ่ยเดี๋ยวปุณหาอ่ามีค่ะนะคะก็จะประมาณนี้ความลึกพอประมาณพอกันเลยสองด้านนะคะตรงแขนรายละเอียดตรงแขนมีที่เสียบปากกาให้นะคะอ่าเสียบปากกาให้เสียบปากกาสองช่องนะคะแบ่งเป็นสองช่องตรงนี้มีด้านเดียวนะคะที่เสียบปากกามีด้านเดียวปุณยกฝั่งนี้ดีกว่าเนาะแสงมันจะได้ปิดลำแสงพอดีเลยแสงส่องอ่าตรงตรงความยาวแขนริมแขนขอบแขนเนาะก็จะมีตีนตุ๊กแกปิดมันคือเพื่ออะไรมันจะง่ายๆมันจะเวลาเวลาใส่อะมันง่ายกว่าใส่ติดกระดุมเนาะปุณว่าเวลาเราทำงานอะมันสะดวกสบายกว่าแต่ข้อเสียของตีนตุ๊กแกก็มีนะคะเวลาเราเราใช้ไปนานๆน่ะไอตัวกาวอะไรพวกนี้เวลามันเสื่อมสภาพมันก็จะทำให้ติดแล้วหลุดง่ายมันเปลี่ยนได้ค่ะตีนตุ๊กแกเอ่อซึ่งกระดุมอ่ะมันใช้ได้ระยะเวลายาวกว่าแต่เอ่อความเป็นกระดุมอ่ะเวลาเราทำงานอ่ะมันจะทำให้เราเวลาเราเราติดอ่ะมันสามารถติดได้ยากกว่าตีนตุ๊กแกแค่นั้นเองแต่อายุการใช้งานตลอดชีพถ้ากระดุมมัน <laughs> มันไม่แตกนะคะอ่าด้านหลังด้านหลังประมาณนี้อ่ะตรงนี้เขามีติดให้ปุณไม่แน่ใจว่าช่างเขาใช้ทำอะไรหรือว่าติดเพื่อความเก๋ไก๋ใช้ทำอะไรคะคุณ
ปวดแขน
<laughs> อ๋อเวลาเวลาใช่